ทำอะไรคะ
มา มาทำวุ้นต่อนะคะ ขั้นที่หนึ่งเสร็จไปแล้วอย่างหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ ขั้นที่สองมาเลย ขั้นที่สองค่ะมาดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวมาดู
ไลน์มา
ไลน์มาหลุดเลย
มาดู
มามาโกอุ้มมา
ให้กงอุ้มเข้ามา
งั้นวันหลัง
เดี๋ยวค่อยไปตัดต่อเบาๆค่ะ
เตือนเตือนให้หน่อยว่าแบบเหมือนเรา ทำแบบเหมือน private mode อะไรอย่างเงี้ยเวลาอัดไงเราก็จะได้ไม่ต้อง
ปิดเลย
อยู่อะไร
โอ้เจ้าจำ
ที่แบบเหมือนเพื่อนเออแอร์เพล
ทำอะไร
มึง
ดูที่ดูที่
ไม่เป็นไรอ่ะ อ่ะคนให้พอเข้ากันก่อนนะคะอ่ะ
คนให้พอเท่ากันก่อนนะคะ
ระวังระวังตกตะวงตก
อ่ะต่อไปนะคะ ต่อไปใส่
เราเราก็กำลังใส่ผงวุ้นกันแล้วนะคะ
พูดสิ
อืม
มาดูกันเลยค่ะ
ยืนดีๆนะนั้นตกเก้าอี้นะ
ครึ่งครึ่งแบบครึ่งจริงๆ
อืม ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
ครึ่งช้อนชาค่ะ
ครึ่งช้อนโต๊ะ
ครึ่งช้อนชานะคะ
ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
อืม
แล้วก็ต่อไปก็คน
ไม่ใช่ อัน
ห้าม
คนเสร็จ
คนเสร็จ
คน
แล้ว
แล้ว
เสร็จแล้ว
ทิ้งไว้สิบห้านาทีค่ะ
มองนี่
ทิ้งไว้สิบห้านาทีนะคะมาดูกันเลยค่ะ
อืม
เราก็จะมาทำน้ำแดงสองร้อย
เอ็ม แอล
มิลลิลิตร นะคะ
อืม
เราก็จะเท มิลลิลิตร เหมือนกันกับสีเขียวเลยค่ะ
อืม ต่อไปใส่น้ำใส่น้ำใส่น้ำเปล่าเท่าไหร่คะ
ใส่น้ำเปล่า มิล เหมือน
สามร้อยค่ะสามร้อยมิลลิลิตร
เหมือนสามร้อย
ค่ะ
สามร้อย
นี่
สามร้อย
มิลลิลิตรนะคะ
ยังนะ
มล เหมือนสีเขียวที่ทำไปก่อนหน้านี้ค่ะ
เราก็
ใช่แล้วค่ะ
เทเบาๆนะคะ
โอ้หนักมาก
เอาไหน
สามร้อยยิ่งหนักเข้าไปเป็นดุ่มจุ่มเปิดเลยอ่ะ
อ่ะคนเบาๆคนเบาๆ
คนบาวานะคะ ว้าว
มี ไม่เล่น
แล้วก็ต่อไปสีแดงก็รอต่อไปทำสีเหลืองเลย มีน้ำอะไรมีอีกนี่เนี่ย น้ำโค้กปะ
คนให้เข้ากันก่อนนะคะ ตอนนี้คนให้เข้ากันก่อน
โอ้หิวอ่ะ
มี
หิว
ถ่ายอยู่ค่ะ อ่ะพอเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผงวุ้นเข้าไปนะคะ
แล้วก็จะใส่ผงเหมือนสีเขียวกันเลยนะคะ
ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ
ครึ่งช้อนโต๊ะหรือครึ่งช้อนกะละมังก็ได้นะคะ โอ้เร็วๆหิวน้ำแดง แล้วก็คน ให้มันละลายก่อน
ครึ่งครึ่ง
ครึ่งหมอว่าครึ่งครึ่ง
เย่
คนเลยค่ะ คนเบาๆให้เข้ากัน
คนเลยค่ะเพนนีคนค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังคนเบาๆอยู่
อืม อ่ะเสร็จค่ะหลังจากนี้ทำยังไงต่อคะ
อ่ะทีนี้บอกคนเข้ากันแล้ว
หลังจากนี้นะคะแล้วก็มาคนเท่ากันเสร็จแล้วค่ะแล้วก็นะคะแล้วก็ใส่เม็ดอันนี้นะ
พักไว้สิบห้า พักไว้สิบห้านาที
พักไว้สิบห้านาทีนะคะ